รองเท้าแดงแสนดื้อดึง เคเรนเป็นเด็กหญิงที่น่ารักมาก ผู้อาศัยอยู่ในโลกที่ไกลออกไป เธอเป็นเด็กหญิงนิสัยร่าเริง ผู้อาศัยอยู่กับแม่ของเธอ เธอมักจะถามในทุกๆเรื่องที่เธอสนใจ แสงไฟเล็กๆบนฟ้าคืออะไรคะแม่ เคเรนมันคือดวงดาวจ้ะ ทุกคนที่อาศัยอยู่บนโลกสุดท้ายแล้วก็จะกลายเป็นดวงดาว และเปล่งประกายอยู่บนฟ้า เคเรนมีของเล่นเพียงชิ้นเดียว มีเสื้อตัวเดียว และมีรองเท้าไม้คู่เดียวที่เธอสวมเดินไปทั่ว แม่ของเธอให้เธอสวมรองเท้าไม้ ซึ่งไม่ค่อยสบายเท่าไหร่นัก แต่ว่าพวกมันคือรองเท้าเพียงคู่เดียวที่เธอมี อยู่มาวันหนึ่งแม่ของเคเรนก็ล้มป่วยหนัก เคเรนต้องเข้าไปในเมืองเพื่อไปเอายามาให้แม่ ระหว่างทางไป เธอพบรองเท้าสีแดงอยู่ในกล่องที่วางอยู่ข้างถนน เคเรนอดใจไม่ไหว จึงเอารองเท้ากลับบ้าน เนื่องจากมันส่องประกายเจิดจ้าเหลือเกิน แม่คะ ดูนี่สิ หนูเจอมันวางอยู่บนข้างถนนด้วยค่ะ น่ารักใช่ไหมคะ เหมาะกับหนูเลย เคเรน รองเท้าคู่นี้อาจจะเป็นของคนอื่น ลูกควรเอามันกลับไปคืนเดี๋ยวนี้ ถ้ามีเจ้าของ เขาก็คงไม่เอามาไว้ในกล่องแบบนี้หรอกค่ะ บางทีเขาอาจจะทำตกไว้ก็ได้นะ ถ้างั้นเขาก็ไม่ควรทำตก หนูเจอมัน และมันเป็นของหนูแล้ว ลูกจ๊ะ ฟังที่แม่พูดให้ดีๆนะ แม่อาจจะซื้อรองเท้าคู่ใหม่ให้ลูกตอนนี้ไม่ได้ แต่แม่ไม่อยากให้ลูกใส่รองเท้าของคนอื่น เพราะเหตุผลนั้น อย่าดื้อเลยนะลูก สัญญากับแม่ว่าลูกจะไม่ใส่รองเท้าคู่นั้น เคเรนสัญญากับแม่อย่างไม่ค่อยเต็มใจนัก ว่าจะไม่ใส่รองเท้าสีแดง และเก็บมันเอาไว้ใต้เตียงของเธอ เวลาผ่านไป แต่เคเรนก็ยังอดคิดถึงรองเท้าสีแดงไม่ได้ แม่ไม่เข้าใจ ถ้ารองเท้าสวยๆแบบนี้โดนทิ้งอยู่บนถนน ก็แปลว่าไม่มีใครต้องการมันแล้ว แม่ของเคเรนจากไปสัปดาห์ต่อมา เพราะอาการป่วยของเธอ เคเรนเสียใจมาก แต่เธอทำอะไรที่แปลกออกไป เคเรนสวมรองเท้าสีแดงไปยังงานศพของแม่ในวันถัดมา คนที่มาร่วมงานศพไม่สามารถละสายตาออกจากรองเท้าของเคเรนได้ ใส่รองเท้าสีแดงไม่ได้ยังไง
ดูถูกกันชัด ๆ
แถมยังมางานศพอีก ในขณะเดียวกัน เคเรนไม่ได้สนใจเลย เพราะเธอมัวแต่หมกมุ่นกับรองเท้าสีแดงของเธอ หญิงชราผู้ใจดีเดินมาใกล้สุสาน เธอพบว่าเด็กหญิงคนนี้เพิ่งกลายเป็นเด็กกำพร้า เธอจึงอยากรับเด็กคนนี้ไปเลี้ยง โอ้เด็กน้อยน่าสงสารมากับฉันสิฉันจะให้เธอมีที่ได้กินอิ่มนอนหลับ แต่เธอต้องขยันทำงานเพื่อที่จะสร้างชื่อให้ตัวเองนะโอ้เจ้าสิ่งนั่นบนเท้าเธอคืออะไรทำไมถึงเลือกใส่มันมางานศพของแม่ล่ะน่าเกลียดที่สุดถอดออกเดี๋ยวนี้ ไม่ มันสวยจะตายมันเป็นของหนู โอ้เด็กน้อยอย่าดื้อไปหน่อยเลยฉันจะหารองเท้าสวยๆให้เธอได้ใส่ เคเรนถูกบังคับให้ต้องถอดรองเท้าสีแดงโดยหญิงชรา เคเรนเสียใจมากที่ต้องบอกลารองเท้าสีแดงของเธอ หญิงชรานั้นไม่มีลูก เคเรนได้รับการประคบประหงมราวกับเป็นลูกสาวเพียงคนเดียวเธอได้นอนบนที่นอนอุ่นๆมีเสื้อผ้าตัวใหม่ให้สวมใส่และหญิงชรายังให้รองเท้าคู่ใหม่กับเธออีกด้วย แต่ว่าเคเรน เกลียดรองเท้าคู่ใหม่คู่นั้น แต่มันเป็นสีฟ้าไม่เห็นจะสวยเลยไม่สวยเลยสักนิดเดียว เคเรนยังคงคิดถึงรองเท้าสีแดงของเธอไม่ว่าจะผ่านไปกี่ปีก็ตามเธอเติบโตขึ้นมาเป็นหญิงสาวผู้งดงามแต่ยังมีนิสัยดื้อดึงไม่เปลี่ยนแปลง แม้กระทั่งตอนที่หญิงชราซื้อของขวัญให้เธอ หนูไม่อยากใส่ชุดนี้ แต่แม่ทำให้ลูกเลยนะ หนูไม่อยากกินอันนี้ ทอดมันฝรั่งให้หน่อยสิ กินสักคำให้แม่ได้ไหมจ๊ะ เคเรนลุกขึ้นจากโต๊ะโดยไม่ยอมกินอาหารให้หมดซึ่งทำให้หญิงชราไม่ค่อยพอใจนัก เธอทำมันฝรั่งทอดและยกขึ้นไปให้ถึงในห้อง เคเรนกำลังถอดรองเท้าสีฟ้าของเธออยู่ ดูสิเห็นไหมทุกอย่างที่หนูมีมันเล็กไปหมดเลยหนูโตแล้วนะ ถ้าอย่างนั้นก็ได้ไปซื้อเสื้อกับรองเท้าใหม่กัน หญิงชราและเคเรนออกไปซื้อของกัน ดูนั่นสิหน้าตาเหมือนรองเท้าสีแดงคู่โปรดของหนูเลยหนูต้องซื้อให้ได้เราซื้อคู่นั้นกันเถอะ เคเรน หนูไม่จำเป็นต้องใส่รองเท้าสีแดงแพงๆ หนูต้องใส่รองเท้าที่ใส่ไปไหนก็ได้ เผื่อว่าเราต้องใส่ไปงานศพไงล่ะจ๊ะ ฉันซื้อรองเท้าให้หนูได้แค่คู่เดียวเท่านั้น เราซื้อรองเท้าสีดำแล้วกลับบ้านเถอะ ฉันเหนื่อยแล้ว หนูไม่สน ถ้าแม่ไม่ซื้อทั้งสองคู่หนูจะเดินเท้าเปล่ากลับบ้าน อ๋อทำไมถึงดื้ออย่างนี้นะเด็กน้อย หญิงชราซื้อรองเท้าสีดำกลับมาให้เคเรนด้วยเงินทั้งหมดที่มีเหลืออยู่พร้อมรองเท้าสีแดงที่เป็นประกายด้วย พวกเขาต้องเดินกลับบ้านกัน เท้าของหญิงชราเจ็บเอามากๆทำให้เธอเดินตามเคเรนไม่ทัน เคเรนไม่สนใจเธอถือรองเท้าสีแดงของเธอและเดินกลับบ้าน วันหนึ่งหญิงชราบอกเคเรนว่าพวกเขาจะต้องไปงานศพในเมือง เคเรนใส่รองเท้าสีดำเถอะนะ ไม่อย่างนั้นคนจะมองว่าลูกไม่สุภาพ เคเรนมองดูรองเท้าสีดำในห้องของเธอก่อนจะหันกลับมาดูรองเท้าสีแดงสดใส เธอตัดสินใจสวมรองเท้าสีแดง เมื่อพวกเขาจะออกจากบ้านเธอปิดรองเท้าสีแดงด้วยกระโปรงหญิงชราจึงมองไม่เห็นรองเท้าสีแดง อย่างไรก็ตามที่งานศพทุกคนเห็นรองเท้าสีแดงของเคเรนซึ่งส่องประกายอยู่ภายใต้กระโปรงของเธอ พวกเขากระซิบคุยกันเรื่องรองเท้าของเคเรนในงานศพว่ามันไม่เหมาะสมแค่ไหน เมื่อหญิงชราได้ยินเข้า เธอก็โกรธมาก ลูกไม่ฟังที่แม่บอกเลย ลูกใส่รองเท้าสีแดงนั่นอีกแล้ว เคเรนลูกนี่ดื้อจริงๆมีมารยาทหน่อยได้ไหม เธอคว้ามือเคเรนและพาเธอเดินออกจากงานศพ ทหารเก่าผู้หนึ่งเฝ้าดูเรื่องราวทั้งหมด เขาเดินตรงมาหาเคเรนขณะที่หญิงชราและเคเรนกำลังเดินไปยังรถม้า เขาคุกเข่าและพูดกับรองเท้าของเธอว่า
จงดื้อดึงดัน เหมือนเจ้าของเจ้าและจงอย่าได้หยุดเต้นรำ
จากนั้นทหารก็รูปรองเท้าของเคเรนนี่คุณยืนขึ้นเลยนะทำอะไรของคุณน่ะ
โอ้ ข้าเพียงแต่ชื่นชมรองเท้าสีแดงอันงดงามของเจ้าเท่านั้น เจ้าคงเป็นนักเต้นที่ยอดเยี่ยมแน่
เคเรนดีใจมากเธออยากอวดทหารคนนั้นว่าเธอเป็นนักเต้นที่ยอดเยี่ยม เธอจึงเริ่มเต้นสองสามก้าวก่อนจะขึ้นรถม้าไปกับหญิงชรา ทว่า โอ้ไม่นะทำไมฉันถึงไม่หยุดเต้นล่ะทำไมเท้าฉันถึงไม่ยอมหยุดเกิดอะไรขึ้นกับฉัน เคเรนทำอะไรของลูกนะกลับมานะ อย่างไรก็ตามเคเรนไปไกลกว่ารถม้าแล้ว รองเท้าสีแดงไม่ฟังเธออีกต่อไป พวกมันดื้อดึงพวกมันพาเคเรนข้ามป่าข้ามภูเขา พวกมันเต้นแล้วเต้นอีก เท้าของเคเรนเริ่มเจ็บ หลังของเธอปวดจากการเต้น เธอไม่สามารถนอนหรือกินได้ เธอคิดถึงบ้านและเตียงของเธอแต่ยิ่งกว่านั้นเธอคิดถึงหญิงชราเอามากๆแต่รองเท้าก็ไม่ยอมหยุด เธอเอาแต่ส่ายไปส่ายมาทั้งวันและคืน โอ้ขอร้องช่วยฉันด้วยฉันเหนื่อยแล้ว แต่ก็ไม่มีใครมาช่วยเธอเลย เคเรนกลัวมาก เท้าของเธอบาดเจ็บหนักเพราะรองเท้าพาไปโดนพุ่มหนามแหลม ในที่สุดเคเรนก็สะบัดรองเท้าสีแดงออกจนได้ แม้รองเท้าจะออกไปแล้วแต่เท้าของเธอก็ยังไม่หยุดเต้นเท้าของเคเรนบาดเจ็บสาหัส เธอไม่สามารถยืนโดยไม่มีไม้ค้ำได้ โอ้ยเจ็บขาจังเลย ฉันอยากกลับบ้านแล้ว เคเรนกลับบ้านจนได้ และรองเท้าสีแดงที่เต้นไม่หยุดก็ตามเธอไป หญิงชราดีใจที่ได้เห็นเคเรน เธอป้อนข้าวและให้เคเรนได้พักผ่อน เคเรนอยากจะไปตลาดในวันถัดมา แต่ทว่าเมื่อเธอเปิดประตูออกไป เธอก็เห็นรองเท้าสีแดงวางอยู่หน้าประตูบ้าน พวกมันยังคงเต้นและขวางไม่ให้เคเรนไปไหน หญิงชราและเคเรนต่างก็ประหลาดใจที่เห็นรองเท้าเต้นเองได้ เคเรนรู้ทันทีว่าทั้งหมดนี้คือความผิดของเธอ ที่ผ่านมาหนูไม่ควรเป็นเด็กดื้อเลย หนูดื้อพอๆกับรองเท้าสีแดงคู่นี้ หนูออกจากบ้านไม่ได้หนูไปโรงเรียนไม่ได้หนูไปตลาดไม่ได้หนูไปไหนไม่ได้เลย หนูขอโทษนะคะหนูควรทำยังไงดี โอ้ตายจริง ทำไมไม่อธิษฐานขอให้รองเท้าวิเศษหายไปล่ะ ถ้าหนูขอโทษจากใจจริง คำอธิษฐานของหนูต้องเป็นจริงแน่ เคเรนเริ่มอธิษฐานหลายชั่วโมงทั้งวันทั้งคืน เธอลืมตาขึ้นมาและประหลาดใจที่เห็นทหารคนเดิมจากในเมืองยืนอยู่ข้างหน้าเธอ
เด็กน้อย ข้าดีใจที่เจ้าได้บทเรียนเสียที ในเมื่อเจ้าสละความดื้อดึงได้แล้ว รองเท้าเองก็เช่นกัน
สิ้นคำพูดนั้นทหารและรองเท้าสีแดงก็หายไป บัดนี้เคเรนและหญิงชราต่างพอใจกับความสงบสุข เคเรนกลับมาตั้งใจเรียนและไม่วอกแวกกับรองเท้าสีแดงอีกต่อไป จบบริบูรณ์